เขาว่ากันว่า Yamaha yzf r6 จะเลิกผลิตแล้วนะครับ แต่นั่นแปลว่าเลิกผลิตแต่ยังมีขายนะ โชว์รูมป้ายแดงยังมีอยู่จนกว่าจะหมดแหละ แต่ถามว่าคำว่าเลิกผลิตแล้วนี่คืออะไร ด้วยถ้าให้ผมเดานะครับ ด้วยคำว่าเครื่องยนต์บล็อกเนี่ยของ Yamaha yzf r6 เราเห็นมานานแล้วแหละตั้งแต่โฉมก่อนหน้านี้นะครับ มันเป็นเครื่องที่เหมือนพัฒนาต่อๆกันมาเรื่อยๆ ซึ่งมาตรฐานไอเสียในอนาคต เครื่องบล็อกนี้อาจจะไม่ผ่าน แล้วประมาณว่าผมว่าเขาคงจะจับตลาดแบบ R1 น่ะ R1 ไปเลยที่มันเป็นเครื่องยนต์ที่ผ่านมาตรฐานไอเสียใหม่นะครับ แล้วก็ R6 คงขี้เกียจพัฒนาแล้วหรือเปล่า แต่เขาคงไม่ได้ใช้อย่าใช้คำว่าขี้เกียจดีกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าภายใน 10 ปีข้างหน้าเทรนด์ของรถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันคงจะต้องมาแทนที่ในรถเครื่องยนต์น้ำมันสันดาปนะครับ ตรงนี้เขาก็เลยอาจจะโฮโฮไว้ก่อน หรือว่าอาจจะมีโปรเจกต์อะไรในอนาคตหรือเปล่า แต่ก็มีข่าวลือว่าเขาจะเลิกผลิตในตัว R6 ในกรณีที่ใช้ขายวิ่งบนท้องถนนนะครับ แต่ยังคงทำขายกรณีที่ยังใช้ในสนามหรือ racing คือเอาง่ายๆ ขายที่แบบจดทะเบียนไม่ได้ว่าตามจริงในข่าวของเมืองนอกนะครับ แต่เมืองไทยเรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งถามว่ามันทำยังไงล่ะ ก็ตอนนี้ก็ป้ายแดงยังมีเท่าไหร่ก็รีบไปซื้อนะครับ เพราะว่าหมดแล้วคงหมดเลย แต่ถ้าเกิดป้ายแดงหมดแล้วก็ลองมาดูมือสองที่ร้านแล้วได้นะครับ หรือว่ามาดูมือสองก่อนเลยก็ได้นะ <laughs> คันข้างหน้านี่คือ Yamaha yzf r6 นะครับ ท่อ Aero ด้วย มาสตาร์ทให้ฟังเลยดีกว่า มีคนตกใจกันมาเยอะนะครับ ว่าเอ้ยแล้วเราจะทำยังไงอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ผมว่าคือถามว่าเรื่องอะไหล่น่าห่วงไหมโดยปกติรถที่เขาเลิกผลิตแล้วอะอย่างโมเดลโฉมเก่าๆอะตอนนี้ไปป้ายแดงเขาก็ยังมีอะไหล่ขายอยู่นะแล้วมันลากกัน โดยส่วนใหญ่เขาจะลากไปประมาณ 10 ปีนะครับ รถโมเดลนี้เลิกขายแล้วแต่ก็ยังมีอะไหล่ spare แบบรองรับอีก 10 ปีนะครับ กรณีที่เราเบิกศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าไม่ต้องตื่นตระหนกหรอก แต่ไม่แน่ ตอนนี้ R6 ยอดจองผมไม่แน่ใจว่าต่างประเทศเป็นไง แต่ประเทศไทยเรากระแสดีค่อนข้างถือว่าดีในคลาส 600 นะครับ และเดี๋ยวรอดู CBR 600 RR ที่มาทำตลาดที่ว่าเป็นเครื่องยนต์ผ่านมาตรฐานไอเสียใหม่หรือเปล่าที่เหมือนบางคนก็จะลือว่ามันจะมาแทนที่ใน R6 ผมว่ารอดูกันไปดีกว่า ไม่แน่ก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นได้นะ แต่ตอนนี้มันก็เป็นข่าวต่างๆ นานานะครับ ด้วยความว่าผมว่าปัจจัยหลักคือเรื่องรถไฟฟ้าแหละ ด้วยเทรนด์รถยนต์อ่ะมันมาแน่นอนนะสำหรับคำว่ารถไฟฟ้านะครับ หลายประเทศเขาสนับสนุนละ แต่ประเทศไทยเราก็รอดูกันอยู่ เพราะรถไฟฟ้าสำหรับเมืองไทยผมว่ายังใหม่มาก แต่ต่างประเทศผมว่าคำว่าเทสลานี่วิ่งกันเกลื่อนถนนแล้วนะครับ แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยยังผมว่ายังต้องรอดู เพราะว่าเขาก็ยังพัฒนาอยู่สำหรับรถไฟฟ้านะครับ แต่ก็เรายังไม่เห็นแบบจริงๆจังๆเหมือนสี่ล้อนะครับ อาจจะมีแล้วบ้างบางค่ายในต่างประเทศนะครับ ที่ทำออกมาลองตลาดดู แต่ก็เอาจริงคำว่ารถน้ำมันอ่ะมันก็ได้คำว่าเสียงอรรถรสของรถเสียงอะว่าตามจริงนะครับมอเตอร์ไซค์นี่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อไปขับแรงที่ไหนหรอกแต่ชอบคำว่าเสียงเนี่ย ถ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ามันก็จะวิดวิววิดวิววิดวิวนะครับสไตล์รถมอเตอร์ไฟฟ้าก็รอดูกันไปแล้วกันแต่ผมว่ายังไม่ต้องตื่นเต้นหรอกมันก็อาจจะเป็นข่าวที่เหมือนจะร้อนแรงแต่ มันยังไม่เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นเร็วๆนี้นะครับ มาดูกันต่อไหมเหมือนจะพูดเรื่อง รถไฟฟ้าเยอะมาดูกันที่ R6 คันนี้ก่อนดีกว่าเลขไมล์นะครับ โอ้ มีการสะบัดด้วย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 16,091 กิโลนะครับตอนนี้ แล้วก็สภาพโดยรวมผมว่ามาดูคันจริงได้จากที่ผมดูผ่านๆนะครับ ยังหาตำหนิไม่เจอนอกจากดอกยางสึกอันนะ รถนี่สวยๆใสๆเลยนะครับมาดูราคาหน่อยดีกว่า ราคาหน้าร้านนะครับ 199,000 บาทรถปี 2018.18 นะครับก็อันนี้คือราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดยังไม่มีโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวมาซื้อจริงมาคุยหน้าร้านอีกทีหนึ่งว่ามีโปรโมชั่นหรือมีส่วนลดพิเศษอะไรก็เดี๋ยวมาคุยกันหน้าสนใจเรื่องราคาไม่ใช่ปัญหาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ารถสวย รถสวยๆแบบเนี้ย หาอยู่อยากให้ลองมาดูนะครับมีท่อ aero ด้วยแต่ aero ผมว่าไม่ค่อยดังนะ ปกติผมจะจำภาพคำว่า Yamaha R6 ที่ท่อมันจะลั่นกว่านี้ แต่ก็โดยประมาณนะแต่ไม่ได้ลั่นแบบ อยากรู้ว่าดังไม่ดังฟังจากน้ำเสียงผมถ้าเกิดรถที่มันดังมากเวลาเดิน idle เนี่ยผมจะตะโกนแข่งนะครับแต่นี้รู้สึกว่าตะเบงแข่งขึ้นมานิดนึงไม่ได้แบบตะเบงมากมายนะครับ โดยปกติจะรู้สึกว่าตะเบงมากกว่านี้ มาดูที่ยางนะครับ ยางก็ดอกเต็มๆเลยใช้ได้ อีกนานนะครับ นี่ R6 นะครับแล้วก็ด้วยคำว่า R6 ผมว่า จะสรุปจาก R6 และ R6 เป็นรถที่ผมว่ายามาฮ่าใส่ของมาถ้าเทียบกับตัวปีค่อนข้างจะโอเคนะครับคันเร่งไฟฟ้าในที่นี้คือยังเป็นสไตล์ยามาฮ่ายุคเก่าๆอยู่นะครับยุคคันเร่งไฟฟ้าแรกๆกันที่ยังคงมีสายอยู่แต่ตัวเนี้ยมันจะพ่วงไปที่ลิ้นปีกผีเสื้อเพื่อเป็นตัวเซ็นเซอร์มันจะจับอยู่ที่ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับมันจะไม่เหมือนตัว Yamaha R1 2020 ที่ ปลอกคันเร่งเนี่ยมันจะเป็นคันเร่งไฟฟ้าในตัวเลยเหมือนรถยุโรปนะครับอันนี้ก็ยังเป็นคันเร่งไฟฟ้ากึ่งๆอยู่แต่จริงๆเขาเรียกคันเร่งไฟฟ้าแหละแต่มันยังมีสายอะไรแบบบางทีเล่นรอบเล่นใส่ปลอกแต่งใส่ปลอกเร่งอะไรได้นะครับแล้วก็ด้วยความที่พอมันเป็นคันเร่งไฟฟ้าเนี่ย จะมีเรื่องโหมดนะครับเห็นไหม traction control จะปรับได้นะครับ ที่ประกับมือฝั่งซ้าย เนี่ยจะปรับเนี่ยตอนนี้เป็น4นะครับ กดไปเป็น5เป็น6สูงสุดเป็น6นะครับ ปรับความ sensitive ได้แล้วก็พอเป็นคันเร่งไฟฟ้าก็จะได้เรื่องตัวโหมดการขับขี่นะครับ เห็นไหมตอนนี้โหมดจะอยู่ที่ standard พอเรากดที่ปุ่มโหมดอยู่ไหนอ้อโหมดนี้ <laughs> โหมดอยู่นี่นะครับ พอกดโหมดเนี่ยมันจะมีโหมด standard โหมด A นะครับโหมด B A นี่แรงสุดแล้วก็ B ถ้าผมจำไม่ผิดนะต้องขอไปด้วยเพราะว่ายามาฮ่ารู้สึกแต่ตัวนี้ไม่เหมือน R1 อันนี้น่าจะเป็น A แรงสุดนะครับแล้วก็ B จะเป็นตอนคันเร่งลงมา Standard คือ Standard นะครับการตอบสนองเนี่ย A จะมาเยอะสุดนะครับ Yamaha R1 มัน A B C ไม่ได้แปล A ไม่ได้แปลว่าแรงสุดแต่เขาเรียกว่าโหมด Customize ของโหมด A ว่าเราจะปรับเป็นโหมดอะไรยังไงนะมันจะต่างกับ R1 นะครับแล้วก็มี Quick Shifter อยู่ด้านบน แล้วก็มีระบบเบรก ABS เป็นมาตรฐานนะครับหน้าปัดเรือนไมล์จะคล้ายๆกับอารมณ์ของ R1 ในช่วงไอเล่นตัวแรกเลยก็คือมีวัดรอบเป็นเข็มนะครับ แล้วฝั่งขวานี่ก็คือจะเป็นตัวเลขดิจิตอลอะไรมากมายมีนาฬิกามีอะไรนะครับเกจน้ำมันไม่มีจะมีบอกก็ต่อเมื่อมันน้ำมันหมดเลย ก็สไตล์ Yamaha R1 เอ้ย R6 R6 นะครับแน่ เดี๋ยวอาจจะต้องรีบพูดรัวๆหน่อยเพราะว่าแสงหมดแล้ว ฟ้ากำลังมืดนะครับตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้ว ตัวนี้ก็จะมี กันลื่นถังด้วย กันลื่นถังนะครับ นี่เวลาเผื่อจะไปแบนในโค้งนะครับเอาเข่าเหน็บจิกถังไว้นี่แหละตัวนี้มันช่วยได้เยอะเลยทีเดียวหรือกรณีที่เราขับขี่บนถนนนะครับ เข่าหนีบถังมันก็จะทำให้เราขับถ้านั่งมั่นคงนะครับ นี่มาดูที่ท่อ โอ้คันนี้นี่ สวยแม่พูดแล้วพูดแบบ เขาเรียกว่าเชียร์มากเลย <laughs> เอาว่าอย่าฟังที่ผมโม้เลยลองมาดูคันจริงดีกว่า ลองมาดูคันจริงดีกว่าครับ มีพวงกุญแจ D Big Bike นะครับใส่แล้วแรงขึ้น30แรงแมว วันนี้ก็พามาชมเรื่องราวโดยประมาณนะครับแสงมันมืดแล้วขออนุญาตไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวฟ้ามืดแล้วมองอะไรไม่เห็นนะครับคนที่หาอยู่ลองมาดูได้กับ Yamaha yzf r6 นะครับนึกถึงรถใหม่ให้ไปศูนย์แต่นึกถึงรถมือสองนึกถึงร้านดีเจริญยนต์นะครับหรือว่าใครซื้อรถใหม่มาแล้วอยากขายในอนาคตเงื่อนไขคือขอรถสวยไม่มีอุบัติเหตุนะครับมาขายร้านเราแล้วกันแต่ถ้าเกิดรถมีอุบัติเหตุ รถไม่สวยเราขออนุญาตผ่านนะครับไม่ต้องเสียเวลาติดต่อมาเลยเพราะว่าไม่จบแน่นอนนะครับ แหมยิงจริงๆ <laughs> โอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมาก่อนไปเบิ้ลให้ฟังหน่อย วัดรอบนะครับ โอ้โห แอบเห็นไฟแลบนะครับ ไม่กล้องไม่รู้จับได้เปล่าเมื่อกี้ไฟแลบออกมาเลยโอเคไปจริงๆละแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ